ครับผมสวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่ที่วัดเขาศาลานะครับผม นะครับ วันนี้ก็จะพาท่าน ดูจุดชมวิวนะครับผมวัดเขาศาลานะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู ก้อนหิน นะครับ อยู่ที่พระทำใจ นะครับผม อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับผมนะครับ องค์ใหญ่นู้นก็เป็น หลวงพ่อทำใจนะครับผม นี่พาท่านดูหน้าผานะครับ ที่วัดเขาศาลานะครับผม ตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นะครับ และเป็นหน้าผาสวยงามนะครับผม นะครับ ใคร อยากจะมาเที่ยวนะครับผมก็มาได้นะครับผม วัดเขาศาลา ตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นะครับอันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับผม นะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับที่วัดเขาศาลานะครับผม นะครับ เราจะพาท่านไปเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผม นะครับ นะครับ ครับ เป็นหน้าผาสูงชันมากเลยครับ นู่นนะครับ นะครับ อันนี้คือจุดชมวิวนะครับผมวัดเขาศาลานะครับผม นะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ที่วัดเขาศาลา ตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นะครับ มาดูได้นะครับผมมาเที่ยวได้นะครับผม นะครับที่วัดเขาศาลานะครับผม ตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นะครับ นะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับสวยงามนะครับผม นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ